การทดลองของทอมสันเริ่มจากในปี พ.ศ. สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า ฟาราเดย์ศึกษาการนำไฟฟ้าด้วยการแยกสลายด้วยไฟฟ้า แล้วได้ข้อสรุปว่าสสารจะต้องมีประจุไฟฟ้ามูลฐานบางชนิดเป็นองค์ประกอบ ต่อมาในปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยยี่สิบสอง ครูกส์สรุปปรากฏการณ์รังสีแคโทดที่เขาพบว่า รังสีแคโทดประกอบด้วยอนุภาคประจุลบที่ไหลอย่างต่อเนื่อง จนมาถึงปี สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ สโตนีคือผู้ริเริ่มใช้คำว่าอิเล็กตรอน และในปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบ ทอมสันพิสูจน์ยืนยันด้วยการทดลองว่าอนุภาคทั้งหลายในรังสีแคโทดเป็นอนุภาคชนิดเดียวกัน คืออิเล็กตรอน โดยทอมสันใช้เครื่องสำเร็จซึ่งแก้ไขหลอดปล่อยประจุที่มีแหล่งกำเนิดรังสีแคโทดอยู่ที่ปลายด้านซ้ายของหลอด เขาใช้ปั๊มสุญญากาศสูบอากาศออกจากหลอดจนภายในหลอดอยู่ในสภาพสุญญากาศ แล้วจ่ายไฟฟ้าความต่างศักย์สูง V ระหว่างแอโนดกับแคโทด จะเกิดรังสีแคโทดพุ่งออกจากแคโทดไปยังแอโนด โดยสนามไฟฟ้าระหว่างแคโทดกับแอโนดทำหน้าที่เร่งรังสีแคโทดให้มีอัตราเร็วสูง รังสีแคโทดส่วนที่เคลื่อนที่ผ่านช่องเล็กยาวของแอโนด A และ A ไพรม์ คือลำรังสีแคโทดจะพุ่งตรงเข้าไปในระหว่างแผ่นโลหะขนาน P และ P ไพรม์ ลำรังสีแคโทดจึงพุ่งตรงออกไปกระทบฉากที่ S ซึ่งอยู่ที่ปลายด้านขวาของหลอด ผลของการกระทบจะเกิดการวาวแสงเป็นจุดสว่างเล็กๆขึ้นบนฉากที่ S ซึ่งฉาบด้วยวัสดุวาวแสงไว้บนฉาก และสรุปได้ว่าลำรังสีแคโทดเป็นลำของอนุภาคที่มีประจุไฟฟ้าลบ และเรียกลำรังสีแคโทดนี้ว่าอนุภาครังสีแคโทด การหาอัตราเร็ว V ของอนุภาครังสีแคโทด ในกรณีนี้จะต้องให้ทั้งสนามแม่เหล็ก B และสนามไฟฟ้า E กระทำต่ออนุภาครังสีแคโทด โดยปรับขนาดของแรงเนื่องจากสนามแม่เหล็กและสนามไฟฟ้าให้เท่ากัน โดยหาได้ดังนี้ การหาประจุต่อมวลของอนุภาครังสีแคโทดภายใต้อิทธิพลของสนามแม่เหล็ก B ถ้าอนุภาคแต่ละตัวในลำรังสีแคโทดมีประจุ Q และเคลื่อนที่โดยอัตราเร็ว V แรงเนื่องจากสนามแม่เหล็ก B ที่กระทำต่ออนุภาคแต่ละตัวในลำรังสีแคโทดมีขนาดเท่ากับ คิว วี บี โดยแรงนี้มีทิศตั้งฉากกับทิศของสนามแม่เหล็ก B และตั้งฉากกับทิศการเคลื่อนที่ของลำรังสีแคโทดทำให้รังสีแคโทดเคลื่อนที่เป็นส่วนโค้งของวงกลม จากรูปที่หนึ่ง ถ้า R เป็นรัศมีของวงกลมของการเคลื่อนที่ของลำรังสีแคโทด M เป็นมวลของอนุภาคในลำรังสีแคโทด และ เอ็ม วี กำลังสองส่วน R เป็นขนาดของแรงสู่ศูนย์กลางที่กระทำต่อลำรังสีแคโทด ซึ่งเท่ากับขนาดของแรงเนื่องจากสนามแม่เหล็ก B ที่กระทำต่ออนุภาคในลำรังสีแคโทด ดังนั้นเราจะได้ว่า จากรูปจะสังเกตได้ว่ารังสีแคโทดถูกเบี่ยงเบนโดยสนามแม่เหล็ก แล้วเคลื่อนที่ไปในเส้นทางซึ่งเป็นส่วนโค้งของวงกลม อี เอฟ ส่วนโค้งของวงกลมมีรัศมีที่ ซี อี และ ซี เอฟ เมื่อ อี เอส เป็นเส้นสัมผัสกับส่วนโค้งของวงกลม การเคลื่อนที่ที่ E และ จี เอส พรามเป็นเส้นสัมผัสกับส่วนโค้งของวงกลม การเคลื่อนที่วงเดียวกันที่ F เมื่อรัศมี ซี อี เคลื่อนที่ไปที่ ซี เอฟ ส่วนโค้ง อี เอฟ จึงเป็นมุมที่จุดศูนย์กลางของวงกลม การเคลื่อนที่เป็นมุมเซตาทำให้เส้นสัมผัส อี เอส เคลื่อนที่ผ่านมุมเซตาค่าเดียวกันกับเส้นสัมผัส จี เอส พรามจึงหาได้จากดังนี้ ทดลองของทอมสัน สรุปว่า หนึ่ง อัตราส่วนประจุต่อมวลของอนุภาคในรังสีแคโทด คิว ส่วน เอ็ม เท่ากับ หนึ่งจุดเจ็ดหก คูณ สิบ ยกกำลังสิบเอ็ด คูลอมบ์ต่อกิโลกรัม สอง โลหะที่ใช้ทำเป็นขั้วไฟฟ้าลบทุกชนิดให้อิเล็กตรอนได้ทั้งสิ้น สาม อิเล็กตรอนเบากว่าไฮโดรเจนอะตอม ซึ่งเป็นอะตอมที่เบาที่สุดประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย เท่า สี่ อะตอมซึ่งเข้าใจว่าแบ่งแยกไม่ได้นั้น ความจริงแบ่งแยกย่อยลงไปได้อีก และอิเล็กตรอนคือองค์ประกอบสำคัญชนิดหนึ่งของอะตอม